ลุกมาเลยครับฝั่งนี้ครับ อ่าเป็นเป็นแถวครับเป็นแถวเดี๋ยวใครแถวมันนะครับเรามีสตาฟ จัดระเบียบอยู่ด้านหลังนะครับ สวยงามมากนะครับน่ารักมากเลยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่บอกบอกเลยว่าน่ารักที่สุดเลยนะครับ เรามีเวลานะครับเรามีเวลารับประทานอาหารนะครับ จะรับประทานตรงนี้ก็ได้หรือข้างนอกก็ได้นะครับ รับประทานเสร็จปุ๊บท่านก็ไปทำภารกิจส่วนตัวของท่านนะครับแล้วก็เข้ามาในห้องประชุม เจอกันเที่ยงสี่สิบนะครับที่ครูแบงบอกนะครับเที่ยงสี่สิบ ได้แล้ววนกลับมาเลยนะครับถ้าใครจะรับประทานอาหารที่โต๊ะนะครับวนกลับมาเลยครับ
หลังจากที่เราได้ เพิ่มพลังแห่งความสำเร็จนะครับด้วยบรรจุพลังฝันต่างๆนานาตั้งแต่เช้ามาถึงปัจจุบันนะครับได้เวลาเที่ยงแล้วครับเวลาแห่งความสำเร็จครับ กองทัพเดินได้โดยท้องครับ คณะจัดงานเพื่อนๆทั้งหลายก็ได้ร่วมกันเตรียม ข้าวปลาอาหารที่มาเตรียมรับเพื่อนๆนะครับแต่ต่างคนต่าง happy ครับเราเติมพลังแห่งความสำเร็จนะครับด้วยพลัง ที่ทุกคนได้เตรียมพลังฝันต่างๆนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับมีอะไรจะฝากมั้งไหมครับกับเพื่อนๆมามาวันนี้แล้วเป็นไงบ้างครับ
มาวันนี้นะคะได้เรียนรู้เต็มที่เลยนะคะ อะไรอ่าวิธีทั้งวิธีการเชิญคนใหม่และคนเก่านะคะ
มาจากไหนครับนี่
มาจากฉะเชิงเทราค่ะ
โอ้ยินดีครับขอให้โชคดีนะครับเป็นเป้าหมายที่สูงสุดให้ได้นะครับขอบคุณครับ มากันเยอะมากวันนี้สวัสดีครับโอ้มากันเยอะมากนี่มาจากไหนครับ
เอ่อสมุทรปราการครับผม
สมุทรปราการเป็นคนประเทศไทยหรือประเทศไหน
ครับผม กัมพูชาครับผม
อ๋อกัมพูชาเอ่อกัมพูชาจำเรียบซัวลองบอกเพื่อนๆชาวกัมพูชาครับว่าให้มาทำทุเรียนยังไงดีครับ อ่าฝากเพื่อนสักคำสองคำนะครับ เดี๋ยวมาฝากกันตรงนี้เออเราคนเยอะ นี่มาจากกัมพูชานะครับก็เลยมาตักตวงความสำเร็จน้องฝากอะไรกับเพื่อนๆครับว่ามาทำทุเรียนเพราะอะไรครับครับ
ហើយមកเข้ารวมธุรกิจ ทุเรียนดีมากๆครับ
พูดภาษากัมพูชาได้เลยครับ ให้เพื่อนจะรู้ถึงเพื่อนฝากถึงเพื่อนๆกัมพูชาครับ
ហើយខ្ញុំសូមฝากដល់បងប្អូនអរគ្នាដើម្បីគេថាចង់មកចូលរួមឬក៏ធ្វើធុរកិច្ចទុរេនបាទព្រោះថាការងារទុរេននេះគឺធ្វើធ្វើពិតបានពិត
ครับโชคดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้เราเป็นการรวมญาตินะครับรวมญาติทั่วประเทศไทย นักฝันรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับมากเลยครับต่างมากันสารสารเขาเรียกว่าสายใยถักทอวิธีการกระบวนการสู่ความสำเร็จโดยผู้ประสบการณ์ที่มีมาแล้วนานกว่าสิบปีและยี่สิบปีในธุรกิจซูเลียนครับ ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับอาจารย์วีระลักษณ์ครับ อ่าเป็นผู้ต้นแบบของการคิดค้นว่าการสร้าง พลังแห่งความสำเร็จในจิตวิญญาณของมนุษย์เรานะครับมันไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานประจำใช่ไหมครับมันไม่ใช่เอางั้น
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วทำยังไงครับท่านอาจารย์วีระลักษณ์ครับขอความกรุณาสักนิดหนึ่งบอกเพื่อนๆนะครับที่ว่า
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับ บริษัทซูเหรียญแห่งประเทศไทยมา ปีนี้ปีที่ยี่สิบแล้วครับ ก็เป็นการทำงานแบบมีความสุขมากๆนะครับ ช่วงระยะแรกๆถ้าพูดถึงว่า เราเคยรู้จักกับเกษตรกรไหม
ครับครับ
พวกเกษตรกรหรือว่าเกษตรกรรมนะครับพวกชาวไร่ชาวนาครับ ก็เหมือนกับเขาลักษณะครับ ปลูกต้นมะม่วงไว้สักต้นหนึ่ง นะครับหรือว่าปลูกสวนมะม่วงไว้ แรกๆเขาก็ลงทุนไปซื้อพันธุ์มาปลูกครับ นะครับแต่หลังจากนั้น เขาก็จะมีการเก็บผลผลิตทุกๆปี เหมือนกับผมก็เช่นกันครับผมเข้ามาสู่ธุรกิจซูเรียนในระยะแรกๆก็ดูเหมือนว่าเป็นงานยาก เขาบอกว่าเป็นงานไปชวนคน ไปชวนคนมาซื้อกินซื้อใช้พวกผงซักฟอกยาสีฟันซึ่งปกติเราก็ซื้อกันอยู่ประจำอยู่แล้ว ผมก็ไปชวนคนเหล่านี้เข้ามาซื้อครับพอซื้อเสร็จเรียบร้อยเชื่อไหมครับมันเหมือนกับผมปลูกต้นมะม่วง ชวนมาหนึ่งคนเหมือนกับปลูกต้นมะม่วงไว้หนึ่งต้น ชวนมาสิบคนเหมือนกับปลูกต้นมะม่วงไว้สิบต้นแต่หลังจากนั้นหลังจากหกเดือนเป็นต้นไป ต้นไม้ต้นนี้ก็เจริญเติบโตครับ ก็ออกดอกออกผลผมเก็บกินมาถึงณปัจจุบันนี้ยี่สิบปีแล้วยังออกดอกออกผลให้ผมเก็บกินต่อไปอีกเรื่อยๆทุกวันนี้ผมไม่ทำอะไรครับมีหน้าที่รดน้ำพรวนดินอย่างเดียวแล้วก็ได้กินได้ใช้ไปตลอด นี่คือธุรกิจที่ผมทำแบบ ง่ายๆนะครับผมก็มีข้อฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอ่าผมอยากจะถามว่า มันธุรกิจซูเลียนวันนี้มันมีถึงหก generation นะครับทำยังไงเราจะเอา
นะ
generation ที่ ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบห้า มาทำธุรกิจซูเลียนล่ะครับ
เขาเรียกว่า อ่า generation นี้เขาเรียกว่า generation Gen Y นะ ครับ
Gen Y ครับท่าน
ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นหนุ่มรุ่นลูก จริงๆแล้วถามว่ารุ่นผมเนี่ยก็เป็นรุ่นที่อายุมากละผมบอกเลยณวันนี้ที่ผมได้ อ่าบรรจุเรียบร้อยแล้วครับอยู่กับ ท่านประยุทธ์นะครับได้รับเงินเดือนเรียบร้อยแล้วอายุหกสิบแล้วนะครับแต่หลังจากนี้ไปครับถามว่าผมก็มีรุ่นลูกผม ถามว่ารุ่นลูกผมก็ยังต้องกินต้องใช้เหมือนกันกับผมไหม ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับท่าน
รุ่นลูกก็ยังต้องกินต้องใช้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่ารุ่นผมไปชวนคนรุ่นหนุ่มเนี่ยมันเป็นการคุยกันคนละภาษาละ เราก็ใช้ generation รุ่นนี้ครับก็คือรุ่นอายุใกล้เคียงกันเด็กที่เพิ่งจบการศึกษามาแบบหมาดๆซึ่งไม่ต้องไปนั่งกินเงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าบาท วันนี้เข้ามาหาธุรกิจซื้อกินซื้อใช้แบบนี้ใช้ดีและบอกต่อแบบนี้นะครับนี่นะครับคือยุค Gen Y ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเป็นยุคแห่งอนาคตเหมาะกับธุรกิจแบบนี้มากนะครับลองเข้ามาศึกษาดูแล้วคุณจะรู้มีอะไรดีๆที่ซูเรียนอีกเยอะ ครับ
ครับท่านอาจารย์วีระลักษณ์ครับผมคงจะต้อง อ่ารบกวนท่านนะครับ ลำบากไหมถ้าอยากจะขอความกรุณาขอ number หมายเลขโทรศัพท์แจ้งมาในไลน์นี้กับเพื่อนเราทั้งหมดครับ
เอาโทรมาได้เลยครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด หก นะครับติดต่อผมได้ผมวีระลักษณ์ล้ำเลิศ
ขอบพระคุณมากครับขอ ขอบพระคุณครับท่านครับโชคดีครับสวัสดีนะครับ
ครับผม
อ่ะมันก็มีหลายๆรูปแบบนะครับเพื่อนๆครับเรามาทำธุรกิจซูเรียน ทุกคนต้องกินต้องใช้ต้อง ต้องมีความจำเป็นกับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตครับชีวิตคนเรานะครับยากที่จะ บอกว่าต้องการอะไรเพียงอย่างเดียวสองอย่างสามอย่าง ท่านครับดูสิครับดูคริสตัลนะฮะคริสตัลที่เรามีอยู่สถานที่อย่างนี้นะจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีหลากหลายสี แต่ละดวงครับไม่ได้อยู่เปล่านะครับเห็นไหมครับว่า อย่างแต่ละดวงก็มีความ สว่างแล้วก็มีสี ต่างๆนะครับ แน่นอนครับยุคนี้เราจะอยู่อาชีพเดียวไม่ได้หรอกครับ ถ้าสมมุติว่า ต้องการ สนุกสนานและมีงานเพิ่มสักชิ้นหนึ่งนะครับ ผมเองก็ขอแนะนำธุรกิจโซเลียนครับธุรกิจโซเลียนคือธุรกิจที่สามารถสร้าง ความสำเร็จสามารถมีแนวทางอีกทางนะครับให้เราเดินไปสู่ความสำเร็จสู่เป้าหมายได้นะครับที่นี่คือซูเลียนสำนักงานใหญ่ที่บางบัวทองครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆครับนักฝันทุกๆท่านนะครับลองมาศึกษาด้วยกันนะครับ สินค้าเรามีเยอะแยะมากเลยครับแล้วก็มีออฟฟิศใหญ่ฮะที่ สำนักงานใหญ่อยู่ที่บางบัวทองแล้วก็มีห้องประชุมที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยน่าจะพูดถึงเรื่องความมั่นคงนะครับในธุรกิจเครือข่ายแล้วหมายความว่าขายตรงซูเรียนทุ่มทุนมหาศาลครับในการ สร้างสำนักงานใหญ่ที่จะมีการประชุม เป็นหมื่นคนครับใหญ่มากตอนนี้ซูเลียนได้เตรียมความพร้อมถึงร้อยไร่ครับพื้นที่นะครับ เตรียมรับ ความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้าความเติบโตของธุรกิจซูเลียนครับและเราเตรียมพร้อมที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ครับมีความพร้อมมากครับเชิญนักฝันทุกท่านเพื่อนๆครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนำธุรกิจซูเลียนกับเรานะครับด้วยการเลือกอาชีพอีกอาชีพหนึ่งไว้ในครอบครัวของท่านนะครับเพื่อความมั่นคงเพื่อความเจริญรุ่งเรืองเพื่อความก้าวหน้าเพื่อความใฝ่ฝันอันมหาศาลเป็นการมองการไกลครับ ที่ซึ่งท่านดรปิยวัฒน์ ได้เตรียมไว้ต้อนรับพวกเราแล้วนะครับ ท่านประธานบริษัทซูเลียนแห่งประเทศไทยครับท่านดรปิยวัฒน์ครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวผมคงต้องพาเพื่อนๆไปนะครับเข้าไป สู่ในห้องประชุมต่อไปนะครับ มีท่าน ผู้หนึ่งครับท่านเดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจซูเลียนระดับสูงสุด Royal Crown Manager ครับ อาร์ ซี เอ็ม ครับ อาร์ ซี เอ็ม หาพื้นฐานของรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทขึ้นไปท่านบินโดยตรงมาเพื่อมาร่วมธุรกิจวันนี้เพื่อความสำเร็จเพื่อ ดู การวิธีการถักทอสายใยสู่ความสำเร็จของซูเลียนครับท่าน อาร์ ซี เอ็ม วัชรีพรครับขอความกรุณานิดว่าเหตุไหนครับท่านตัดสินใจทำธุรกิจซูเลียนทั้งที่ท่านมีงานประจำอยู่แล้วครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็เอ่อตอนที่มาเจอซูเรียนก็ตัวเองก็เป็น รับเหมาก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็เป็นแค่ตอนแรกก็ประมาณหนึ่งปีก็เป็นเพียงแค่ผู้บริโภคเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใช้ในนามของของเพื่อนนะคะ ก็ไม่คิดที่จะสมัคร แล้วก็ไม่คิดอยากจะสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเลย เพราะว่ามองธุรกิจเครือข่ายเป็นเป็น เป็นการโกหก เป็นการหลอกลวง ต้องต้องไปไปหลอกประชาชน ต้องไปโกหก ต้องไป สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนฝูง ต้องไปสร้างความรำคาญให้กับคนรอบๆตัวเพื่อประโยชน์และผลลัพธ์ของตัวเอง นั่นคือคือสิ่งที่ตัวเองหนีธุรกิจเครือข่ายมาตลอดทั้งชีวิต แต่วันนี้พอได้ใช้สินค้าของซูเรียนแล้ว สินค้าของซูเรียนตอบโจทย์ดิฉันนะคะ แล้วทำให้เกิดความศรัทธาในสินค้า แล้วก็ พอมาดูแผนการตลาดหรือแผน marketing ของบริษัทก็มีความรู้สึกว่ายุติธรรมนะคะไม่เอาเปรียบ เนื่องจากยอดสะสมยอดได้ไม่กำหนดระยะเวลาในการสะสมคะแนน ซึ่งตัวเองมองว่า งานธุรกิจเครือข่ายของซูเรียนเนี่ยทำไว้ เป็นอนาคตได้ เกษียณได้ตอนตอนอายุมากขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จริงๆค่ะ จากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนณเวลานี้ก็ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีรายได้ หลักล้านบาทนะคะ แต่แต่ดิฉันมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับเงิน ที่ตัวเองได้ทุกทุกเดือนของของซูเรียน นั่นคือหมายความว่าเราอายุปูนนี้แล้วอย่างน้อยๆ เงินส่วนนี้ก็ได้มาจับจ่ายใช้สอยเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อ แม่ของตัวเองบุพการีของตัวเองได้อะค่ะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวเองยืนหยัดอยู่กับธุรกิจตัวนี้ ZHULIAN ไปจนถึง เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะคะก็คือ ใช้แรงบันดาลใจนะคะแรงบันดาลใจก็คือ ตอนแก่ไม่ต้องรอให้ใครเลี้ยงแล้วนะคะแล้วก็ใช้ความอดทนนะคะเพื่อผลักดันให้สิ่งที่ตัวเองมีแรงบันดาลใจก้าวสู่ ความเป็นผลลัพธ์ของตัวเองจนณปัจจุบันนี้ค่ะนะคะการที่ประสบความสำเร็จวันนี้มันไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบมันต้องผ่านอุปสรรคกับปัญหาแต่ดิฉันเป็นคนที่ ชอบสิ่งที่ ให้มันเกิดอุปสรรคกับปัญหาให้มากๆมันมีความรู้สึกว่าทดสอบใจของตัวเองให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นยิ่งกว่าหินอีกนะคะทำให้แม้ว่าเราจะอยู่ในธุรกิจเครือข่ายก็จริงแต่ความแข็งแกร่งความอดทนหรือสิ่งที่ตัวเองได้จากธุรกิจเครือข่ายตรงนี้ทำให้ตัวเองยืนหยัดกับชีวิตที่เป็นจริงได้ไปตลอดชีวิตด้วยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณธุรกิจนะคะของ ZHULIAN ที่ ตัวเองมาเบ่งบานอยู่นะคะมายืนอยู่แถวหน้าได้นะคะแล้วก็ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆหลายๆคนที่เข้าสู่ธุรกิจที่กำลังจะเข้าสู่ธุรกิจนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณให้ทุกๆท่านเลยนะคะเรียนเชิญชวนเชิญชวนชิมลองมาสัมผัสกับธุรกิจนี้ดูนะคะอ่าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
อ่าขอขออีกนิดนะครับท่าน อาร์ ซี เอ็ม วัชรีพรครับผมผมเชื่อเลยว่าท่านนักธุรกิจครับแล้วก็ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตการที่ลูกชายก็ได้เป็นสจ๊วตมีรายได้เดือนละหลายแสนอามีลูกคนเดียวเลยครับที่ยังไม่ทำทุเรียนก็ไม่ลำบากลูกชายเขามีความคิดยังไงครับกับธุรกิจตรงนี้กับสิ่งที่แม่เขาทำอยู่ครับ
เอ่อเขามองว่า เอ่อ แม่นะคะจะได้ไม่ต้อง มีเพื่อนเยอะๆเมื่อยามยามแก่ตัวลงไปจะได้ไม่เหงา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะได้ ช่วยในเรื่องของการพัฒนานะคะปัญญาของของตัวเองเพราะว่าการมาอยู่องค์กรแบบนี้มันต้องเอ่อใช้การพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะเราเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่แก่ นะคะเราไม่แก่เราจะได้ใช้สมองคุณลูกก็เลยบอกว่าแม่จะได้มีเพื่อนเยอะๆเพราะว่าคุณแม่อยู่ตัวคนเดียวนะคะแล้วก็มีลูกคนเดียวแล้วก็ลูกไม่ได้อยู่ที่นี่ลูกอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาก็ อยากให้แม่มีเพื่อน นะคะจะได้ไม่เหงา นะคะนี่คือสิ่งที่ลูกชายอนุญาตค่ะหนึ่งนะคะสมองไม่ฝ่อสมองคุณแม่ไม่ฝ่อคุณแม่จะได้แข่งขันพัฒนาสมองของคุณแม่ไปเรื่อยๆนะคะจะได้ดูเด็กลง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 อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีค่ะลูกชายคิดเช่นนั้นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับท่าน อาร์ ซี เอ็ม วัชรีพรสุคนพัฒนาบุตรครับ
ค่ะ
ก็มีอีกหลากหลายอาชีพนะครับหลากหลายความคิดนะครับที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็ก็เห็น ผมก็เห็นนะของคงจะรบกวนเวลาท่านสั้นๆนะตอนที่กินข้าวเขาว่า มาคุยตอนกินข้าวมันน่าเตะมากกว่าแต่ผมว่าถ้าเตะด้วยหัวใจครับท่านครับท่านเป็นบุคคลที่สำเร็จแล้วก็มีความ เชี่ยวชาญในวิทยายุทธเยอะมากในโลกของงานเครือข่ายนะครับวันนี้ขอเวลาสั้นๆนะครับสองสามความคิดนะครับว่าหลังจากเคี้ยวข้าวเสร็จแล้วถ้าเคี้ยวความสำเร็จในธุรกิจ ZHULIAN เคี้ยวความสำเร็จให้กับชีวิต ยิ่งกว่านั้นเราโยนต่อให้ทุกคนก็สำเร็จเราจะใช้คำพูดอย่างไงดีใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ท่านกินข้าวเสร็จนิดนึงนะมามาคุยกับท่านนะครับนี่ก็บุคคลที่สำเร็จท่านหนึ่งนะครับในธุรกิจ ZHULIAN นะครับทุกๆท่านนะที่อยู่ที่นี่กำลังทานข้าวต่อเราคงยังนำพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศภายในอีกนิดนะครับว่า โอกาสหน้าเพื่อนๆมีความสนใจไหมครับถ้าสนใจเรามามาที่นี่นะครับเรามาที่นี่เลยเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จครับที่นี่คือที่แห่งความสำเร็จที่แห่งเตรียมถักทอความสำเร็จถักทอความหวังผัง เลขความหวังต่างหวังต่างๆให้ทุกท่านอันนี้เห็นไหมครับทุกคนต่างมีความสุข happy หมดเลยครับ สถานที่อย่างนี้ ถ้า เพื่อนๆกำลังมองหางานนะครับเราขอแนะนำเสนอธุรกิจ ZHULIAN นะครับ ตอนนี้กำลังกินข้าวกันอยู่ครับ